สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับ ก็พบกันเป็นประจำนะครับในช่วงบ่ายของวันนะครับ ก็เมื่อวานต้องขออภัยจริงๆนะฮะวันอาทิตย์ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวานนี้ติดภารกิจจริงๆนะครับ ไม่สามารถลงคลิปได้นะครับ ก็ต้องขออภัยแฟนๆด้วยนะครับผม ส่วนวันนี้ครับเรามาว่ากันนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe กับทีเด็ดบอลสกอร์สูงครับ รบกวนกดติดตามให้หน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ แล้วคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ หรืออยากจะพูดคุยกันแบบต่อเนื่องครับ แอดไลน์เข้าไปได้ครับที่ แอดบวกเก้าเก้า นะครับ มี กลุ่มนะครับ พูดคุยต้องบอกว่าโอ้โหใครที่เป็นคอบอล ไม่ไม่ควรจะพลาดนะครับ มาเจอคอเดียวกันนะครับ ในกลุ่มได้ครับ ต้องบอกว่าเพียบนอกจากผมนี่มีเพื่อนๆอีกมากมายหลายท่านนะครับ ที่ ต้องบอกว่าลุ้นกันตลอดนะครับ ปรึกษากันได้ตลอดนะครับ สนใจก็แอดได้เลยครับที่ แอดบวกเก้าเก้า นะครับผม ก็วันนี้ครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไล่เรียงมา หลายคู่ครับ มาเจอคู่นี้แหละ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ เป็นสกอร์สูงได้ไม่ยากนะครับ ตัวอื่นเนี่ยก็อาจจะเป็นนะครับ แต่ว่าอาจจะดูลุ้นหน่อยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมว่า ไม่น่าพลาดนะครับสำหรับบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกเกมระหว่างโบฮีเมียนกับวอเตอร์ฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับอ่ะเรามาดู อัตราต่อรองก่อนนะครับ สูงต่ำเปิดไว้ที่ สองจุดเจ็ดห้า ก็ถือว่าด้วย rate เนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่คิดว่า มีโอกาสนะครับที่ อาจจะยิงกันเยอะนะครับผมส่วนแฮนดิแคปเนี่ยนะครับเป็นโบฮีเมียนเนี่ยกว่าลูกควบลูกครึ่งเลยนะนะครับ ก็เป็นการไหลลงจากบางที่นะครับนะแต่ rate กลางๆตอนนี้เสถียรอยู่ที่ลูกควบนะครับ ส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นการเจอกันเองหน่อยละกันนะครับ ช่วงหลังนี้ก็ออกต่ำหน่อยนะเนี่ยดูห้านัดหลังสุด ต่ำไปสี่แล้วก็สูงแค่เกมเดียวนะครับสูงเกมเดียวเกมนั้น สามศูนย์ โบฮีเมียนชนะ สามศูนย์ นอกนั้นเนี่ยออกแนวเฉือนมาเลย หนึ่งศูนย์ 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 สองศูนย์ เออ นะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูว่าทำไมผมถึงเลือกคู่นี้มาเป็นสกอร์สูงนะครับอ่าส่วนฟอร์มช่วงหลังนี่ครับต่ำมาตลอดเลย ก่อนนี้เนี่ยสูงมาตลอดนะครับสำหรับโบฮีเมียน แต่สามเกมหลังต่ำหมดเลยนะครับส่วนทางฝั่งของวอเตอร์ฟอร์ดเนี่ยเป็นเอาจริงๆวอเตอร์ฟอร์ดเป็นทีมที่ ออกแนวจะต่ำนะช่วงหลังเนี่ยเออนะครับห้านัดหลังสุดต่ำไปสามสูงไปสองนะครับผมอ่ะก็ดูแบบนี้แบบโอ้โหมันก็ไม่ค่อยน่าลุ้นเท่าไหร่แต่ว่าถ้าไป ดูสถิติเจาะแบบจริงๆเลยนะครับนะนะให้มาดูตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ โบฮีเมียนเล่นในบ้านไปสิบห้าเกมสูงสิบ เกมนะครับ สูงสิบเกมต่ำแค่ห้านะครับ ไม่มียกด้วยครับเออไม่มียกด้วยนะครับส่วนทางฝั่งของวอเตอร์ฟอร์ดนะครับเล่นไปสิบสี่เกมครับสูงไปแปดนะครับแล้วก็ต่ำหกอ่ะก็ถือว่ามินมินนะครับแต่ว่าก็ยังสูงมากกว่าอยู่ดีนะครับ คือคู่นี้เนี่ยนะครับการเจอกันช่วงหลังแม้ว่าอาจจะดู ยิงกันน้อยนะครับแต่ว่า ด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยโบฮีเมียนมัน เหนือกว่านะครับต่อก็ต้องยิงสองลูกอยู่แล้วนะครับ นะดังนั้นเนี่ยถ้า ทีมเยือนอย่างวอเตอร์ฟอร์ดมีหือมีอือหน่อยนะครับผมว่า สองหนึ่ง เนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างสูง นะครับดังนั้นคู่นี้น่าจะสูงได้ไม่ยากครับสำหรับทีเด็ดสกอร์สูงวันนี้ครับขอไปที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกครับโบฮีเมียนกับวอเตอร์ฟอร์ดยูไนเต็ดหนึ่งตัวประจำคลิปในวันนี้ครับเพื่อนๆสนใจเพิ่มเติมไหมก็แอดไลน์ได้ครับที่ แอทบวกเก้าเก้านะครับ แอทบวกเก้าเก้านะครับสามารถทักทาย สอบถามแอดมินไปได้เลยแล้วก็ถ้าบอกว่ามาจากช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงจะมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยลองไปพูดคุยกันดูแล้วกันนะครับ ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ ไลน์แอดนี้ได้เลยนะครับผมใครสนใจนะฝากด้วยนะครับลองแอดกันเข้าไปดูได้นะครับบริการดีนะครับผมนะสนใจก็ลองแอดกันเข้าไปดูได้เลยนะครับ โอเคครับยังไงวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ